กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆคนรักพระสมเด็จทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ในยามบ่ายๆนะครับณเวลาประจำการของเราครับ สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ นหรือบ่ายสองโมงนะครับพี่นะวันนี้มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมครับพี่เป็นรายการเบญจภาคีนะพระสมเด็จนะครับนะพระนางพญาและก็ต่างๆกันไปนะครับพี่เลือกชมเลือกหากันดูนะครับถูกอกถูกใจครับพี่ติดต่อครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับพี่นะหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ครับพี่นี่ครับขอลิงก์ขอไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับเพื่อไม่การรอช้าครับพี่ไปกันเลยนะครับพี่นะไปกันเลยนะครับหมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งเป็นพระคงเนื้อดินนะครับพระคงลำพูน เนื้อดินตรงนี้เก่านะครับ เนื้อออกสีเข้มๆหน่อยนะครับพี่นะเนื้อออกสีเข้มๆหน่อย ตรงนี้ก็ พิมพ์ใบโพก้านใบโพชัดนะครับ เส้นน้ำตรงน้ำตกสวย หมายเลขหนึ่งนะครับพี่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสองเป็นพระนางพญานะครับแล้วองค์นี้สังกติชัดมากนะครับพี่ พระนางพญาพิษณุโลกได้มาบ้านๆเลยพี่องค์นี้ดำๆหน่อยนะครับ เนื้อออกกระสีดำๆนะครับ โอ้โหนี่เก่าจริงๆนะพี่ หมายเลขสองนะครับหมายเลขสอง ต่อไปครับพี่หมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นพระนางพญาเช่นเดียวกันนะครับพี่นะแต่นี้เขาบอกเป็นกุอ่าลงทอ นะครับเป็นกุลงทอนะครับนี่อ่านะครับนะแข้งหมอน เป็นพระนางพญาแข้งหมอนเป็น อ่าเขาเรียกว่าลงทอเนาะกุลงทอ หมายเลขสามครับตรงนี้ ต่อไปหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เป็นลีลาเม็ดขนุนพระกำแพงนะครับ ตรงนี้ผ่านการใช้หน่อยเนื้อมันดีนะครับเนี่ย ครับผงครับฝุ่นบ้านๆเลยนะครับนะเนื้อมันๆหน่อยครับพี่ตรงนี้ ให้คนเป็นให้คนเข้าใจนะครับพี่นะพิจารณานะครับพี่หมายเลขสี่นะพี่นะหมายเลขสี่ ต่อไปหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้านะครับพี่องค์นี้ก็จะมีแบบว่า อ่าเส้นน้ำตรงน้ำตกดูแบบว่าเนื้อดินมีชีวิตชีวานะครับพี่นะสีช่ำ นะครับจำสวยเลยพี่ หมายเลขห้าครับหมายเลขห้า ต่อไปครับพี่หมายเลขหกครับนี่หมายเลขหกนะ ตรงนี้ก็สวยพิมพ์ สวยดีนะครับนี่ ครับฝุ่น กายภาพด้านนอกก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับหมายเลขหกนะครับพี่หมายเลขหกนะ วันนี้น้องก็จะไม่ได้พูดนะเสียงแหบหายครับพี่นะครับนะเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดเปลี่ยงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนโอ้โหปรับไม่ทันนะครับพี่นะ แข้งขึงขาขือปวด กระจุยกระจายหมด บางที่หลายพื้นที่เขาก็น้ำก็ยังไม่ลดนะพี่น้อยน้ำยังไม่ลด หมายเลขเจ็ดครับตรงนี้ หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปด <coughs> สวยดีนะครับเนี่ยนี้ ก็มีคราบฝุ่นเกาะติดคราบไข่นะครับ ธรรมชาติดีครับหมายเลขแปด ต่อไปครับหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเป็นเกตทะลุซุ้มเนาะพิมพ์ใหญ่ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้า ไปครับพี่หมายเลขสิบ วันนี้ก็ไปเหมาไปเช่ามาได้หลายหลังอยู่นะครับพี่นะได้หลายหลังอยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองไปคัดอีกทีหนึ่งครับพี่ นะครับ หมายเลขสิบครับ ฐานแซมนะพี่นะตรงนี้ หลังกระดาน หมายเลขสิบเอ็ดครับนี่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หลังเอายุบยุบดีนะพี่นะหลังยุบยุบแต่ก็ยังมีรอยแบบเป็นขีดเป็นเส้น อ่าไม้กระดานนะพี่นะไม้กระดาน หมายเลขสิบเอ็ด เอียงระดับสายตานี่มีหูนะครับพี่นะมีหูนะครับสองข้างนะครับพี่ หมายเลขสิบสองนะครับ เก่าเดิมๆดีนะครับนะผิวหิ่งๆนะครับพี่ หมายเลขสิบสองนะครับพี่หมายเลขสิบสองสวยเดิมดีนะครับผิวหิ่งๆเลยพี่ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามก็มีคราบดินคราบเก่าผิวเนื้อออกแห้งๆหน่อยนะครับพี่นะ ผิวเนื้อออกแห้งๆโอ้โหใจหายแวบเลยพี่จะร่วงอีกแล้ว ดีนะยังมีแบบที่หนึบๆนะพี่นะของน้องยังมีที่นุ่มๆ นี่นะครับผมหมายเลขสิบสองนะครับไอ้หมายเลขสิบสามนะพี่หมายเลขสิบสาม ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสี่ นะครับนี่ค่อยๆดูค่อยๆชมกันไปนะครับพี่นะนี่ น้องลงทุกวันนะครับพี่นะขาดตกบกพร่องยังไงนะแจ้งได้นะครับนี่องค์นี้สวยอีกหนึ่งรายการนะครับ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่ครับตรงนี้ครับพี่ หมายเลขสิบห้าครับ ตรงนี้เนื้อฉ่ำดีนะพี่นะ สวยดีนะครับพี่องค์นี้เนื้อเก่าเนื้อเน่าดีนะครับ หมายเลขสิบห้า ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกนี่เป็นเกศทะลุซุ้มเขาบอกเป็นพิมพ์ที่นิยมด้วยนะครับพี่นะขึ้นขอบกระจก รอยปูไต่รอยยุบตัว หมายเลขสิบหกนะครับพี่หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบเจ็ดครับนี่ <coughs> เดิมๆบ้านๆผิวแห้งๆ บานๆเดิมๆนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับขอบข้างเนี่ยจะแปะแปะแปะ แยกๆกันนะพี่นะแยกๆหน่อย พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง สวยมากนะครับตรงนี้หมายเลขสิบเจ็ด ไปหมายเลขสิบแปด นี่ครับหมายเลขสิบแปดมีผิวเปิดๆหน่อยนะครับพี่นะเนื้อเนี่ยเนื้อเขาจะขาวนวลๆนะพี่นะที่น้องส่ง นะครับนี่แต่เนี่ยคราบดิบ นะครับเนี่ยคราบดำๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยโอ้โหดูพี่ เนี่ยครับพี่เนื้อหาเขาจะประมาณนี้นะครับพี่นะเนิบเนิบสีออก นวลๆไม่ได้ขาวแบบขาวจ้าเลยนะครับพี่ หมายเลขสิบแปดนะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเก้า อ่านี่นะครับพี่หมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้านะครับตรงนี้หมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้า ต่อไปหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบนี่เป็นพระสมเด็จนะครับนะหลังภาษาจีนนะครับนี่องค์เดียวองค์แรกนะที่น้องเจอ นี่ครับองค์เดียวองค์แรกองค์ที่เจอก็จะจะเป็น ที่พ่นฟองนะพี่นะเนี่ยที่ นี่ครับพี่หลังภาษาจีนนะครับนะนี่องค์แรกๆเลยนะพี่นะที่น้องได้ เคยเห็นมีหลังสมเด็จ นะครับเป็นหลังเจดีย์หลังปั๊มนะครับตัวหนังสือภาษาจีนไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่ นะครับหมายเลขยี่สิบนะครับพี่หมายเลขยี่สิบองค์นี้หลังภาษาจีนนะครับพี่มีมาหนึ่งเดียวนะครับวันนี้ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองเนี่ยคล้ายๆกันนะพี่นะน้องได้มานะครับเนื้อหาเขาจะออกสีเข้มหน่อยพี่เนี่ย องค์นี้หมายเลขยี่สิบนะครับองค์นี้หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ นะครับองค์นี้หมายเลขยี่สิบ นะครับผมนี่อันนี้หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับไม่ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับพี่เนื้อหานะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองเนี่ยครับพี่เนื้อหาออกใกล้เคียงกันเลยครับพี่ เพราะว่าได้มาหลังเดียวกันนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับนี่องค์นี้มีแบบขาวๆด้านหน้าหน่อยนะครับ นะครับหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสาม นี่นะครับหมายเลขยี่สิบสามโอ้โหเนื้อแตกสวยเหนียวหนึบมากนะครับพี่ หมายเลขยี่สิบสามนะครับพี่ เนื้อหาสวยๆงามๆนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ นะครับหมายเลขยี่สิบสี่รายการรองสุดท้ายนะครับพี่องค์นี้มาในตลับมาในกรอบทองนะครับ ด้านหลังมันน้อยหนอนด้นนะครับนี่อันนี้นี่แบบเป็นเหมือนงูเลยนะพี่นะมีเส้นเหมือนงูเลย มีรอยปีรอยแยกธรรมชาตินะครับพี่นะรอยธรรมชาติ ขององค์พระนะครับแต่ละองค์ในรอยรอยแยกรอยแตกก็จะไม่เหมือนกันนะครับพี่ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับนะต่อไปหมายเลขยี่สิบห้าเนาะครับรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับหมายเลขยี่สิบห้า นะนะครับนะพี่ที่ขอชมนะครับพี่นะลองดู นะครับแต่ใครไวใครได้นะพี่นะใครไวใครได้ นะครับกติกาของเรานะใครไวใครได้นะครับอันนี้ขอชมว่าเนี่ยครับพี่ นี่นะครับนะด้านข้าง เนื้อสวยฉ่ำดีนะครับ อ่ะหมายเลขยี่สิบห้า นะครับวันนี้ก็มียี่สิบห้ารายการนะครับสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะพี่เนาะนะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับนี่ยินดีต้อนรับเสมอนะครับพี่นะวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่นะครับนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะโชคดีมีชัยทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนครับพี่ เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ